คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ กระจายเสียงในระบบ FM Stereo Multiplex 98 MHz
ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ส่งกระจายเสียงในระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 98 MHz จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการคณะวิศวกรรมศาสตร์พบประชาชนและนักศึกษาดำเนินรายการโดยคณาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะครับในเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะครับหรือว่าบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนั่นเองนะครับกับรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ สำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 มกราคมนะครับพุทธศักราช 2556 โดยวันนี้พบกับผมอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสครับเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ รายการจากทางคณะวิศวะซึ่งตอนนี้ออกอากาศสดนะครับทางคลื่น FM 96 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะครับก็ ท่านผู้ฟังก็สามารถ อาจจะขอเพลงก็ได้นะครับโดยมีหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของคณะวิศวะหรือว่าจะส่งอีเมลหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ ถ้าจะเข้ามาทาง Facebook ของคณะวิศวะนะครับก็ เข้าไปหน้า Facebook ของตัวท่านเองนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับก็จะมีหน้า Facebook ของคณะขึ้นมาก็แอดเป็นเพื่อนกันได้นะครับแล้วก็สามารถ โพสต์เข้ามาขอเพลงโพสต์เข้ามาสอบถามวันเวลาการรับสมัครนักศึกษาของคณะวิศวะก็ได้นะครับหรือว่าจะมีปัญหาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีปัญหาทางด้านวิศวกรรมจะมาสอบถามคณาจารย์ของคณะวิศวะก็ยินดีนะครับก็โพสต์เข้ามาสอบถามได้ทางคณาจารย์ก็จะไปหาข้อมูลมาตอบ สำหรับคุณผู้ฟังนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับรายการของทางคณะวิศวะของเรานะครับ ก็ออกอากาศสดทุกวันพฤหัสบดีนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็จะมีเทปบันทึกการจัดรายการนะครับก็จะเป็นลิงก์ฝากไว้ทาง Facebook ของคณะนะครับก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์ก็จะสามารถฟังได้เป็นเทปบันทึกการจัดรายการนั่นเองก็จะเอามาโพสต์ให้ อยู่ทางหน้า Facebook กันทุกๆสัปดาห์ทีเดียวนะครับสำหรับรายการทางคณะวิศวะนะครับวันนี้เรามีอะไรบ้างเราก็มี แนะนำหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตที่เราเปิดทำการเรียนการสอนกันอยู่นะครับซึ่งก็จะรับสมัคร นักศึกษาสำหรับปีการศึกษา 2556 นี้แล้วนะครับ มีการรับสมัครรอบรับตรงกันไปนะครับยังไม่ได้สอบคัดเลือกนะครับแล้วก็จะมีการรับสมัครอีกรอบในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับคณะวิศวะนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องบอกเล่า90กิจกรรมต่างๆของคณะวิศวะแล้วก็ของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิของเรานะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาทำอะไรกันมาบ้างแล้วก็ สัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็มีสาระน่ารู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เพลงเพราะๆมา ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเป็นประจำนะครับก็ รายการเราช่วงแรกก็สั้นๆก่อนละกันฟังเพลงเพราะๆกันอีกสักหนึ่งเพลงก่อนแล้วก็กลับเข้าสู่ช่วงที่2ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์หลักสูตรของคณะวิศวะครับ
อาจจะเป็นแค่คำคำหนึ่ง อาจเป็นคำอะไรสักอย่าง อาจจะเห็นว่าไม่สำคัญเท่าไร ก็เพียงแค่คำธรรมดา อาจเป็นคำไม่มีน้ำหนัก ไม่ใช่คำชนะประกวด ไม่ใช่คำที่แปลว่าโชคดี ไม่ใช่คำที่ฟังแล้วร่ำรวย จากคำคำหนึ่งจากคนคนหนึ่งจากใจที่เอาใจใส่ จะบอกให้ใจดวงนั้นของเธอให้เข้าใจ จะย้ำซ้ำอย่างนั้นแล้วก็ย้อนมาอีก จะอยู่เธออีกทีแล้วก็วนมาใหม่ จะบอกเธออยู่อย่างนี้ไม่มีวันหมดจากใจดวงนี้ไม่มีหยุดบอกจากปากคนนี้มันเรื่อยไปจะพูดอีกจะพูดอีกจะพูดอีกจะบอกมันนาน อาจเป็นคำไม่มีน้ำหนัก หนักกว่าลมหายใจนิดหน่อย ก็มันบิ้วและเบิร์นมาจากใจ จากข้างในหัวใจเขาเตือนมา จากคำคำหนึ่งจากคนคนหนึ่งจากใจที่เอาใจใส่ จะบอกให้ใจดวงนั้นของเธอให้เข้าใจ จะย้ำซ้ำอย่างนั้นแล้วก็ย้อนมาอีก จะอยู่เธออีกทีแล้วก็วนมาใหม่ จะบอกเธออยู่อย่างนี้ไม่มีวันหมดจากใจดวงนี้ไม่มีหยุดบอกจากปากคนนี้มันเรื่อยไปจะพูดอีกจะพูดอีกจะพูดอีกจะบอกมันนาน จากใจใจหนึ่งจากคนคนหนึ่ง จะยอมรับความเจ็บปวด หากคำนิยามคำนี้อึมครึมและคลุมเครือ ถึงแม้เธอไม่รับมันก็ชัวร์ว่าเจ็บ ถ้าเธอไม่ใส่ใจมันก็ชัวร์ว่าปวด อาจจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องยอมปวดยังไงไม่ท้อจะสู้ต่อจะบอกความจริงอันนี้มันเรื่อยไปจะพูดอีกจะพูดอีกจะพูดอีกจะบอกว่านะนะ นะ นะ จะบอกว่ารักเธอ นะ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  รักเธอ นะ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 รักเธอ
ผ่านไปหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับชื่อเพลงนานานะเพลงเก่าๆจาก พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไทยนะครับวันนี้รู้สึกอยากจะฟังเพลงเก่าขึ้นมาก็เลยเตรียมเพลงเก่าๆมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับถ้าเด็กวัยรุ่นบางคนอาจจะเกิดไม่ทันหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะครับ 4-5 ปีประมาณนี้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับออกอากาศสดทั้งคลื่น FM 98 MHz แห่งนี้นะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับแล้วก็จะมีเทปบันทึกการจัดรายการเป็นลิงก์ฝากไว้ทาง Facebook ของคณะวิศวะนะครับ ถ้าอยากฟังก็ต้องเข้าไปที่ Facebook ของคณะวิศวะก่อนนะครับก็จะมีลิงก์ให้คลิกเข้าไปก็จะมีบันทึกการจัดรายการให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนั่นเองนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารเราเยอะแยะมากมายครับถ้าจะโทรมารายการสดตอนนี้นะครับก็ต้องโทรมาที่เบอร์ของสถานีวิทยุนะครับก็คือเบอร์ 044853313 นะครับหรือถ้าอยากจะโทรมาสอบถามการรับสมัครนักศึกษา เกี่ยวกับหรือว่าสอบถามเรื่องหลักสูตรอะไรพวกนี้ของคณะวิศวะนะครับก็โทรไปที่เบอร์ 044815119 นะครับ หรือจะเข้ามาทาง Facebook ของคณะวิศวะก็ได้โพสต์เข้ามาสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นขอเพลงนะครับสอบถามการรับสมัครนักศึกษาสอบถามเรื่องหลักสูตรหรือว่า อะไรประมาณนี้สามารถสอบถามเข้ามาได้หมดทุกอย่างนะครับ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของคณะวิศวะนะครับก็ต้องพิมพ์ en.cpru.ac.th นั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆมี คณะเรามีเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์แล้วก็มีอยู่ใน Facebook ด้วยนะครับคณาจารย์ของเรา12คนตอนนี้มีอยู่12คนนะครับคณาจารย์ของเราหน้าตาหล่อสวยแค่ไหนนะครับแต่ละคนจบสาขาอะไรมาบ้างก็ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของคณะวิศวะหรือว่าอยู่ใน Facebook ของคณะวิศวะก็จะมีรายละเอียดพวกนี้เช่นกันนะครับถ้าสนใจขอเรียนเชิญเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ทางเว็บไซต์ของคณะวิศวะนะครับ en.cpru.ac.th นะครับ en.cpru.ac.th นะครับแล้วก็ Facebook ของคณะวิศวะนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเราจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่องทางการรับสมัครนักศึกษาของคณะวิศวะของเรานะครับ เพราะว่าการรับสมัครนักศึกษาในแต่ละปีการศึกษาของคณะวิศวะนี่จะสามารถสมัครได้หลายช่องทางนะครับช่องทางแรก ปิดรับสมัครไปแล้วนะครับช่องทางแรกก็คือการสมัครนักศึกษาแบบรับตรงนะครับรับตรงนี่ปิดการรับสมัครไปตั้งแต่วันที่15มกราคมไปแล้วนะครับ รับตรงก็จะรับเฉพาะนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 นะครับเพื่อมาสอบแข่งขันคัดเลือกกัน จะได้เป็นนักศึกษาวิศวะนะครับก็ มา แข่งขันสอบแข่งขันประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละนะครับปิดรับสมัครไปแล้วนะครับสำหรับการรับตรงนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการสมัครเข้าเรียนเป็นนักศึกษาวิศวะนะครับก็คือ การรับสมัครในตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับจนถึงเดือนพฤษภาคมก็จะแบ่งเป็นย่อยๆเป็นหลายๆช่วงนะครับ สามารถเข้ามาสมัครด้วยตนเองได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิหรือว่าจะสมัครทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับก็ยื่นไปสมัครทางไปรษณีย์แล้วก็โอนเงินแล้วก็ต้องแฟกซ์ สลิปการโอนเงินอะไรประมาณนี้ครับเงินค่าธรรมเนียมการสมัครสอบนะครับ ก็สำหรับเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่เรารับสมัครกันอีกหนึ่งช่วงนี้ ต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบแล้วนะครับต้องจบม.6 แล้วนะครับจบม.6 จบปวชจบปวสแล้วนะครับถึงจะมีสิทธิ์สมัครเข้าคัดเลือกเป็นนักศึกษาวิศวกรรมการผลิตของเรานะครับ แล้วอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสมัครเรียนวิศวกรรมการผลิตของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็คือ สมัครทาง Admission นะครับ Admission กลางของเรานี่แหละที่ นักเรียนเข้าไปสอบแกดแพทกันนี่แหละนะครับก็ การสมัคร Admission ก็เหมือนกับสมัครของมหาวิทยาลัยอื่นๆของประเทศนี่แหละนะครับ วิธีการสมัครเหมือนกันเลยนะครับต้องมีคะแนน O-NET ต้องมีคะแนน GPA X นะครับมีคะแนน GAT มี PAT 1 PAT 2 PAT 3นะครับก็ไปยื่น ขั้นตอนเหมือนการสมัคร Admission กลางทั่วๆไปเลยนะครับแต่ว่าสามารถเลือกที่จะลง ตอน Admission ในลงเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้โดยเลือกหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะอำนวยความสะดวกสำหรับนักเรียนที่อยู่จังหวัดไกลๆนะครับถ้า อยากจะเรียนวิศวกรรมการผลิตอยากจะมาเรียนที่จังหวัดชัยภูมิอะไรประมาณนี้นะครับก็ อำนวยความสะดวกให้นักเรียนอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะครับสำหรับ ของหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตของเรานะครับสามารถสมัครได้ทาง Admission ด้วยนะครับนอกจากสมัครโดยตรงที่มหาวิทยาลัยแล้วนะครับ แต่ถ้า ไม่อยากจะ ยุ่งยากไปสมัคร Admission กลางอย่างนี้ก็ มาสมัครที่มหาวิทยาลัยโดยตรงได้เลยนะครับเพราะว่า มันก็จะ ตอนเรียนนี่ก็จะไม่ได้แยกว่ามาจากไหนแล้วนะครับก็จะเรียนรวมกันนั่นเองนะครับ สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตของเรานะครับ ซึ่ง จะ ประมาณเดือน มีนาคมพฤษภามีนาเมษาพวกนี้ ช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นคณาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของคณะวิศวะไปตั้งโต๊ะรับสมัครกันที่หน้าตึก 50 พรรษามหาวิทยาลัยลงกรณ์หรือว่าตึกอธิการบดีนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นตึกหน้าครับอยู่เป็นตึกทางประตูหน้าประตูใหญ่นะครับว่า คนส่วนใหญ่เข้ามาก็จะเข้าทางประตูนี้ เราก็เลยมา อำนวยความสะดวกโดยการตั้งโต๊ะรับสมัครตรงนั้นนะครับ ถ้าช่วงปิดเทอมนะครับ เดือนมีนาเมษาพฤษภานี้ก็จะมีคณาจารย์สับเปลี่ยนหมุนเวียนมา รอรับนักศึกษานะครับ ถ้าคนที่ไปคณะไม่ถูกกลัวหลงนะครับ เพราะว่าคณะเราอยู่ข้างหลัง ต้องผ่านศาลปู่ด้วงย่าดีไปก่อนค่อยเลี้ยวซ้ายไปทางตึกคณะวิศวะตรงนู้นนะครับ ตรงสนามกอล์ฟนะครับ ก็แล้วก็อำนวยความสะดวกให้นักเรียนที่จะมาสมัครโดยการมาตั้งโต๊ะรับสมัครกันที่หน้าตึกอธิการบดีนั่นเองนะครับสำหรับ คณะวิศวะของเรานะครับ ช่วงนี้กิจกรรมของเรานะครับ ของคณะวิศวะ ก็จะมีการ แนะแนวนะครับ แนะแนวนักเรียนนักศึกษานะครับ แนะแนวนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นม.6 ที่กำลังจะจบชั้นม.6 ในปีการศึกษา 2555 หรือว่าจะจบในประมาณเดือนกุมภาพันธ์56 นี้นะครับ ก็แนะแนวการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ หรือระดับอุดมศึกษานั่นเองนะครับ ไปแนะแนวว่า นักเรียนแต่ละคนที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัยนี้สนใจอยากจะเรียนด้านไหนบ้าง ก็ต้องไป ให้คำแนะนำว่างั้นเถอะนะครับ คนที่สนใจเพราะว่า นักเรียนเขาอาจจะสนใจในสาขาที่หลากหลายกันไปไม่ว่าจะเป็นบางคนสนใจทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพ อยากเป็นหมอพยาบาลเป็นทันตเภสัชอย่างนี้แล้วก็ แนะนำแนะแนวไปการเตรียมตัวสอบกัน ถ้าสอบผ่านการเรียนทำยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ แนะแนวไปเท่าที่มีประสบการณ์จากมีเพื่อนฝูงเรียนหมอเรียนพยาบาลกันมาอะไรประมาณนี้เพราะว่าอาจารย์ที่เป็นแนะแนวเป็นอาจารย์วิศวะนะครับ หรือคนที่สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์กายภาพนะครับ อยากจะเป็นวิศวกร อยากเป็นนักเทคโนโลยีอะไรพวกนี้อยากเป็นครูอะไรประมาณนี้ก็แนะแนวแนะนำไป นะครับ แล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ร่วมด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาของหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตของเราไปในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น คณะวิศวะเราออกไปแนะแนวไม่ได้ไปแนะแนวแค่หลักสูตรวิศวะนะครับ ก็แนะแนวทุกหลักสูตรที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินั่นเองนะครับ แต่ถ้า นักเรียนเขาสนใจถามเกี่ยวกับทางด้านวิศวะเราก็จะสามารถตอบได้คล่องกว่าทาง ถ้าเขาสอบถามทางครุศาสตร์นี้แล้วก็ตอบเท่าที่เราสามารถตอบได้นอกนั้นก็จะให้ข้อมูลว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับการแนะแนวของคณะวิศวะนะครับ ที่ได้